อ่ะได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวจัดการจัดการจะไปไหนกันจ้าจัดการจะไปไหนกันจ้า
ดูบ้านเอา
จะไปดูบ้านออฟสร้างใหม่เหรอ จ้า อยู่หลังสวนเนาะหลังบ้านขับรถดีๆนะคะ ไม่ใช่ไปทางนี้
ทางนี้
พ่อกับแม่จะไปดู บ้านออฟ
บ้านแมว
บ้านแมวบ้านแมว บ้านแมวสร้างใหม่ <laughs> โอเค ไปกันแล้ว <laughs> วิ่งตามวิ่งตามตากล้องวิ่งตาม <laughs> ตากล้องตามมา <laughs> ให้ครบ1 นาที <laughs> ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปดูบ้านออฟ อยู่หลังสวน <laughs> นี่เป็นผักพี่หนุ่ย <laughs> พี่หนุ่ยปลูกผักขึ้นช่าย <laughs> ผักไฮโดรโปนิก <laughs> อุ้ยดูนี่สิโตแล้วนี่ นี่โตแล้ว โอ้ พี่หนุ่ย พี่หนุ่ย พ่อกับแม่ไปดูบ้าน จ้า เดินกลับ